Lung cancer is the leading cause of cancer deaths in Malaysia for both men and women. Your lungs are two spongy organs in your chest. The left lung is divided into two lobes, or sections, and the right lung has three lobes. When you breathe in, air enters your nose or mouth and passes into your trachea or windpipe. At the carina, the trachea divides into two bronchi, then branches into smaller bronchioles. The bronchioles end in tiny air sacs, or alveoli. Here, the oxygen in the air you inhale passes into the bloodstream, and carbon dioxide from your body passes out of the bloodstream. The carbon dioxide is expelled from your body when you exhale. Your lungs are encased by pleura, a thin membrane that protects them and helps them slide back and forth as you breathe in and out.
Normally, as you inhale, air moves freely through your trachea or windpipe, then through large tubes called bronchi, smaller tubes called bronchioles, and finally into tiny sacs called alveoli. Small blood vessels called capillaries surround your alveoli. Oxygen from the air you breathe passes into your capillaries. Then carbon dioxide from your body passes out of your capillaries into your alveoli so that your lungs can get rid of it when you exhale. Normally, your airways and alveoli are flexible and springy. When you inhale, each air sac inflates like a small balloon. And when you exhale, the sacs deflate.
การหายใจเป็นกระบวนการพื้นฐานที่สำคัญอย่างหนึ่งของมนุษย์ ที่ทำให้มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ การหายใจนั้นประกอบไปด้วยการหายใจเข้าและหายใจออก ทำให้เกิดการขนส่งและแลกเปลี่ยนก๊าซระหว่างอากาศภายในและอากาศภายนอก เมื่อมีการหายใจเข้า อากาศที่มีก๊าซออกซิเจนสูงจะเข้าสู่ร่างกาย และเมื่อหายใจออก อากาศที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงจะออกจากร่างกาย อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการหายใจ คือ จมูก คอหอย หลอดลม และปอด อวัยวะทั้งหมดในกระบวนการหายใจประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆ คือ ส่วนที่ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศ ซึ่งประกอบไปด้วย Main Bronchus หรือ Primary Bronchus ซึ่งเป็นแขนงแรกที่อยู่ด้านนอกของปอด Secondary Bronchus หรือ Lobar Bronchus ซึ่งจะแยกเป็นแขนงย่อยคือ Tertiary Bronchus หรือ Segmental Bronchus และสุดท้ายจะเป็นแขนงหลอดลมฝอยคือ Terminal Bronchiole ส่วนปลายสุดที่ต่อจากทางผ่านของอากาศ ซึ่งทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซจะเป็นแขนงหลอดลมฝอยที่มีถุงลม หรือ อัลวิโอลา มาเปิดที่ผนัง จึงเป็นจุดที่เริ่มมีการแลกเปลี่ยนก๊าซ ส่วนนี้เรียกว่า Respiratory Bronchiole ส่วนปลายสุดจะมีถุงลมอยู่จำนวนมาก เรียกว่า Alveolar sac ส่วนท่อที่มีถุงลมมาเปิดจำนวนมากเรียกว่า Alveolar duct การแลกเปลี่ยนก๊าซเริ่มจากการหายใจเข้า ทำให้อากาศเข้าไปในถุงลม และเกิดการแพร่ของออกซิเจนผ่านผนังบางๆของถุงลมไปสู่หลอดเลือดฝอยที่แทรกระหว่างถุงลม ในขณะเดียวกัน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในหลอดเลือดฝอย จะแพร่ผ่านเข้าสู่ถุงลม และออกไปพร้อมกับการหายใจออก จากนั้นออกซิเจนที่แพร่เข้ามาจะเคลื่อนไปตามหลอดเลือดฝอยเพื่อนำไปยังหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นคือ pulmonary vein ซึ่ง pulmonary vein นั้นจะนำออกซิเจนมุ่งไปสู่หัวใจซีกซ้าย และสูบฉีดไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกาย โดยที่เซลล์จะรับออกซิเจนจากเลือดไป และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาสู่เลือด ทำให้เลือดแดงกลายเป็นเลือดดำ เนื่องจากสูญเสียออกซิเจนไป และส่งเลือดดังกล่าวไปยังหัวใจซีกขวา และส่งต่อไปที่ปอดทางหลอดเลือด pulmonary artery โดยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะถูกแพร่กลับมาที่ถุงลมของปอด และถูกขับออกจากร่างกายขณะที่หายใจออก กระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาในทุกๆวัน ทุกๆชั่วโมง ทุกๆนาที ตราบเท่าที่มนุษย์ยังมีชีวิตอยู่ ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียวคือ เพื่อให้มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้นั่นเอง
มาเรียนรู้เรื่องระบบหายใจ ทำความเข้าใจกันไว้ เวลาที่เราได้หายใจเข้าไป ร่างกายมันเป็นยังไง หายใจเข้าเอาออกซิเจนเข้าไป กระดูกซี่โครงก็จะเคลื่อนตัวขึ้นไป กาบังลมจะเคลื่อนตัวต่ำลงไว้ นำออกซิเจนเข้าไป รู้ไหม ให้เธอได้รู้เอาไว้ว่าเรื่องระบบการหายใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงต้องหายใจอยู่ทุกวัน จากหายใจเข้าก็หายใจออกกระดูกซี่โครงเคลื่อนต่ำลง กะบังลมก็จะเคลื่อนตัวสูงขึ้น นำคาร์บอนออก เพราะเรื่องนี้มันมีความสำคัญ ต่อการดำรงชีวิต ให้รู้สักนิดและทำความเข้าใจ ให้รู้มันเป็นยังไง หายใจเข้าเอาออกซิเจนเข้าไป กระดูกซี่โครงก็จะเคลื่อนตัวขึ้นไป กาบังลมจะเคลื่อนตัวต่ำลงไว้ นำออกซิเจนเข้าไป รู้ไหม ให้เธอได้รู้เอาไว้ว่าเรื่องระบบการหายใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงต้องหายใจอยู่ทุกวัน จากหายใจเข้าก็หายใจออกกระดูกซี่โครงเคลื่อนต่ำลง กะบังลมก็จะเคลื่อนตัวสูงขึ้น นำคาร์บอนออก ให้เธอได้รู้เอาไว้ว่าเรื่องระบบการหายใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงต้องหายใจอยู่ทุกวัน จากหายใจเข้าก็หายใจออกกระดูกซี่โครงเคลื่อนต่ำลง กะบังลมก็จะเคลื่อนตัวสูงขึ้น ให้เธอได้รู้เอาไว้ว่าเรื่องระบบการหายใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงต้องหายใจอยู่ทุกวัน จากหายใจเข้าก็หายใจออกกระดูกซี่โครงเคลื่อนต่ำลง กะบังลมก็จะเคลื่อนตัวสูงขึ้น นำคาร์บอนออก